สบายดีมอนี้มาตําหมักต้งกบเพร็ดมันีเนาะส่วนประกอบของการตําหมักต้งเขาก็มีคือหมักต้งเนาะถ้าว่าได้หมักต้งหวานนี่จะดีเพราะว่ามันจะบริสันต์น้ำตาลหลายขึ้นอันนี้ก็คือกระปูเนาะกระปูนาหมากแกะและขั่วหอมๆเนาะแล้วก็จะมีมะเขือผักคหแห้งปลาเดดน้ำตาลแป้งน,นัวถ้าสมมุติว่าผาอยากใส่กปัปิน้ำเนาะ ก็ได้พยักไส้ผักเทียมน้ำก็ได้แต่ว่าผักเทียมหันเพ็ดวันนี้จะบดใส่พราะว่ามันจะเห็ดห้ยคายเครืองไวเนาะถ้าสมมุติว่าตําแล้วกินเลยนี่ก็โอเคอยู่ใส่ก็ได้เนะาะใส่หมักเพ็ดลงไปหลังจากนั้นก็ใส่น้าตาลน้นําตาลน,นี่จะบดใส่หลายๆเพราะว่าหมักต้มบ้านเพ็ดมันนี้เองเป็นหมักต้มหวานเนาะถ้าสมมุติว่าไผ่ซื้อหมักต้มเอ้าส้มมาเนาะสามารถใส่ใส่น้ําตาลหลายๆได้เพื่อว่าให้ไปตัดกับรสชาติความส้มของหมักต้ม นี่หลังจากที่ว่าเขาเอามักเพชน้ำตาลเป็นนวลลงแล้วเขาก็ต่ำตำเนาะถ้าสมมุติว่าผ่บสมักเพชรบส์ไซลายก็ได้เด้อมากเพชเด้อสซซองนุ้ยก็ได้เนาะหลังจากต่ำแล้วเนาะเขาก็จะเอามะเขือลงเนาะเอามะเขือลงแล้วต่ำเยอะๆน้อยนึงแล้วก็เอามะต้องลงเอามะต้องลงแล้วก็ต่ำ มักต้องกับมกเขือเนาะให้เข้ากันน้อยนึงํำให้เข้ากันน้อยนึงเนะาะตำมักต้องนี่มีเคล็ดลับเด้มมีเคล็ดลับคือการตำเนาะการตำเป็นเขาจะบร่ได้ลงแหงแบบว่าลงแห้งต่ำแห้งๆคือเขาต่ำแจวหมักเพชรเนาะเขาจะต่ำมือเบาต่ำลงให้มันแบบว่าบ่แมันต่ำจนให้มัน,นย่อลงต่ำแบบว่าให้มันเข้ากันอานทะี่ได้แล้วเนาะ หลังจากที่ว่าเข้ากันแล้วเขาก็จะเอากระปูหลงหลังจากที่เขาเอากระปูกับพักขยงลงนี่เนาะเขาแห้งต้องมือเบาเลยเพราะว่ากระปูนี่เนะาะมันจะแตกง่ายเป็นแบบว่ามันจะแตกง่ายเขา,เขาเพียงแค่แบบว่าเอาซากเนี่ยลงเพื่อว่าค้นให้ให้หมักต้องกับกระปูเครื่องนี่เข้ากันเนาะหลังจากเขากระปูลงก็เอาไปแดกลง คันเปนเฮาอย่างไห้แซบนีเม็นเฮาจะต้องใส่ทั้งปลาเด็กแล้วก็ใส่ทั้งน้ำป่าเนาะจะตัดด้วยน้ำปลามันจะมีแบบรสชาติที่แบบกลมกลมไปเลยถ้าสมมติว่าเขาใส่ทั้งปลาเด็กใส่ทั้งน้ำปลาเนาะมันจะเป็นกินหอมปลาเดกกลมกลมน้ำป่าประมาณนี้เนาะตัดน้ำปลาไปเนาะการตัดน้ำปลาความหมายของการตัดน้ำปลาก็คือเขาจะใส่ปลาเดกหั่นลายกอน้ำปลาเขาจะอื้นว่าการตัดด้วยน้ำปลาตัดน้ำปลาเป็นการตัดรสชาตินะให้มันแบบ กลมกลมยิงขึ้นหลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้วฮอก็มีแค่ยั่วยั่วให้มันเข้ากันเนาะตำให้มันเข้ากันแล้วก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยบริยยากเลยมันโบต่ามักต้องจากที่เคยคิดว่าโอ้มันเหตดจังหดว่าแบบว่ามันมีอย่างแนท่ทีเนาะหลังจากที่เบิ่งคลิปแล้วเพจนนี้คือว่าบนยยากเลย ตต่แล้วก็มาซิมเนาะซิมว่ารสชาตินี้ได้หรือยังถ้าสมมติว่ายังส้มอยู่เขาสามารถเติมเติมน้ําตาลได้เนาะสามารถเติมน้ตาตาลได้หรือว่าถ้าสมมติว่ามันยังจางเล็กน้อยเขาก็สามารถเติมประแดกลงไปได้ความเผ็ดก็คือกันเนาะถ้าว่าไผ่บก,กินเผ็ดก็วอดต้องใส่หมกเผ็ดหลายเดอ้อย้ำเลยเนาะอันนี้เป็นหมกหมกตองอยู่บ้านเพชรมณน,นี้เองแบบว่าออ หมักต้องหวานแต่ออกส้มน้อยนึงเนาะแบบว่าตามกินแล้วโอ้สุดยอดเลยเรียบร้อยเนาะพายอยากกินร้องเห็ดเบิรงเดอรบอยากเลยบอยากอีลี่เนาะต่ำมนี้เลยเนาะแซบ่บเข้าใจหลายเด้อสำหรับพายที่เบิรงมาคอัตอนนี้เนาะเข้าใจหลายถ้าว่าหมักกดติดตามไว้แน่เด้อถ้าสมมติอยากให้เพชรมณนี้เห็ดคลิปอันใดเนาะก็สามารถแนะนําบอกมาได้ถ้าว่าเพชดมณีซอ,อกหามาได้จะเผ็ดมาให้เบิงเลยเข้าใจหลายรับมืมอนี้บายบาย